ท้ายสวนเราเขาปลูกอ้อยค่ะปีเนี้ย รอบที่แล้วครอบที่แล้วเขาปลูกเอ่อข้าวโพดเขาเวียนกันอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกเวียนไปเรื่อยๆปลูกข้าวโพดปลูกมันปลูกอ้อย ที่ตรงนี้เป็นที่เช่าค่ะเพราะว่าคนที่เขาซื้อไว้เขายังไม่ได้ทำอะไรเนาะ เขาก็ให้เช่าทำชั่วคราวไปก่อน ป้าส้มก็ปลูก ต้นไม้เป็น เป็นแนวรั้วค่ะเนี่ยค่ะก็คือท้ายสวนเราก็จะแบบ เหมือนมีต้น หมาก แล้วก็ต้นกล้วยเป็นแนว สองชั้นสามชั้นแล้วก็มี ต้นไม้ ป่า มีไม้สักมีไม้พยุงมีไม้มะค่าโมง ที่จะเป็นแนว แนวรั้วเป็นปราการอยู่ตรงนี้แล้วก็มีแซมด้วยต้น น้อยหน่าบ้าง มะม่วงบ้างค่ะ ก็เป็นปราการอยู่ท้ายสวนตรงนี้เนาะ นี่ต้นสักอายุห้าปี อืมพิชาติตัดหญ้าเรียบร้อย โล่งเดินสบายใจได้แล้วค่ะ นั่นเห็นไหมคะแนวแนวรั้วป้าส้ม ปลูกหมากเตี้ยไว้ห่างจาก เขตก็ประมาณเมตรหนึ่งเมตรเศษ